ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สามสาม สามสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดหก เจ็ดหก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สอง เจ็ดหก สอง เจ็ดหก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า